นิทานสอนใจ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เป็นเรื่องราวแม่ค้าข้าวเหนียวหมูปิ้ง นามว่าป้านิด ป้านิดอายุประมาณ 50 ปี มีสามีชื่อว่าลุงมั่น พวกเขามีลูกด้วยกัน2 คน ซึ่งลูกๆก็ได้แต่งงานมีครอบครัวและย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้ว ที่บ้านหลังนี้ก็เหลือแค่ป้านิดกับลุงมั่นแค่2 คน ลุงมั่นทำงานขับรถแท็กซี่ ซึ่งทุกๆวันแกจะขับตระเวนรับผู้โดยสารไปทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ป้านิดเคยทำงานเป็นผู้ช่วยในครัวของร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่แกก็ต้องออกจากงานเนื่องจากถูกเจ้าของร้านไล่ออก เพราะป้านิดแอบขโมยอาหารจากที่ร้านกลับบ้านทุกวัน ดีที่เจ้าของร้านไม่เอาเรื่อง แค่เพียงไล่ออก แต่ป้านิดกลับไม่สำนึก ลับหลังเจ้านาย แกจะบ่นเหมือนโดนกลั่นแกล้ง โถ่เอ้ย ทำเป็นขี้เหนียวไปได้ แกอีแค่เอากลับบ้านมานิดๆหน่อยๆเอง คงไม่ถึงกับทำให้ร้านเจ๊งหรอกมั้ง จริงๆแล้ว เจ้าของร้านเป็นคนใจดีมากนะคะ ยามใดที่ลูกจ้างเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือ เขาก็มักจะยื่นมือเข้าช่วยตลอด แต่การที่ลูกจ้างไม่ซื่อสัตย์หรือชอบขโมยของแบบที่ป้านิดทำ เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ และไม่อยากให้ใครทำตาม เพราะหากทุกคนแอบเอาของกลับบ้านกันคนละนิด หลายๆคนรวมกันเข้า ก็นับเป็นมูลค่าความเสียหายที่ทางร้านจะต้องแบกรับไว้ไม่น้อยเลย อย่าลืมนะคะว่า ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็นคนดี หลังจากที่ตกงาน ป้านิดก็เริ่มคิดหนัก เพราะรายได้ที่เข้ามามีแค่ทางลุงมั่นเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่มีความแน่นอน วันไหนมีผู้โดยสารเยอะก็ดีไป แต่หากวันไหนมีผู้โดยสารน้อย อาจจะต้องเอามือกุมขมับกันเลยทีเดียว เย็นวันเดียวกันนั้น ป้านิดเดินไปซื้อของที่ตลาดเช่นทุกวัน ซึ่งเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นัก มีทั้งของสดและของแห้งขายตามสมควร พอตกเย็นก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นขายอาหารเยอะแยะมากมาย ทั้งแถวตลาดและริมถนนใหญ่ ป้านิดสังเกตเห็นว่าแม่ค้าส้มตำมีลูกค้ารุมล้อมเต็มรถเข็นทุกวัน ซึ่งร้านนี้เป็นร้านส้มตำที่ถือได้ว่ารสมือนั้นอร่อยทีเดียว นอกจากจะขายส้มตำแล้ว ที่ร้านยังขายไก่ย่างและปลาดุกย่างอีกด้วย ป้านิดเห็นดังนั้นก็เกิดไอเดียขึ้นมาในหัว แถวนี้ยังไม่มีร้านขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง ถ้ามีสักร้านลูกค้าคงจะเนืองแน่นเหมือนกับร้านส้มตำอย่างแน่นอน เพราะข้าวเหนียวหมูปิ้งถือได้ว่าเป็นอาหารที่หลายๆคนชอบทาน โดยเฉพาะเวลาเร่งรีบ แค่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งสักชุดก็เอาอยู่ คืนนั้น ป้านิดคุยเรื่องนี้กับลุงมั่นทันที ลุงมั่นจำได้ว่าเพื่อนที่ขับแท็กซี่ด้วยกันมีรถเข็นเก่าๆอยู่คันหนึ่ง และบ้านของเพื่อนคนนี้ก็อยู่ถัดไปอีก2 ซอย พรุ่งนี้เขาจะลองคุยกับเพื่อนคนนั้นดู หากว่าโชคดีคงจะขอซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนัก เย็นของอีกวัน ลุงมั่นเข็นรถเข็นเก่าๆมาให้ป้านิดผู้เป็นภรรยา แกดีใจมาก รีบเดินไปตลาดสดเพื่อที่จะซื้อของมาทำขายในวันรุ่งขึ้น ตอนเย็นจะเป็นเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเริ่มเก็บร้านกันแล้ว ส่วนของสดไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือพืชบางชนิดก็ตาม ก็จะนำออกมาขายในราคาที่ถูกลงมากกว่าตอนกลางวัน เพราะหากว่าเก็บไว้ขายต่อในวันรุ่งขึ้น อาจจะขายไม่ได้ราคา หรืออาจจะเน่าเสียก่อนก็เป็นได้ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารโดยส่วนใหญ่ พวกเขาจะตื่นไปซื้อของกันตั้งแต่เช้ามืด เพราะจะได้ของที่สดและใหม่ ที่สำคัญจะได้ในราคาส่ง แต่สำหรับป้านิดอาจจะคิดต่างจากคนอื่นๆ เพราะการที่แกมาซื้อในช่วงเย็นจะได้ซื้อในราคาที่ถูกกว่า เผลอๆอาจจะได้ของแถมอีกด้วย กำไรเห็นเห็น นี่คือความคิดของป้านิด ป้านิดวางแผนไว้ว่า เริ่มต้นต้องการซื้อหมูแค่กิโลครึ่ง แต่พ่อค้าต้องการปิดร้านแล้ว จึงเสนอป้านิดไปว่า ถ้าป้านิดเหมาทั้งหมด3 กิโล เขาจะคิดให้ในราคาพิเศษ ป้านิดได้ยินดังนั้นก็หัวใจพองโต นี่แค่เริ่มต้นก็เห็นผลกำไรแล้ว หลังจากที่ได้ของครบแล้ว แกก็เดินกลับบ้านด้วยหน้าตามีความสุข เพราะทั้งผักและเนื้อหมู แกซื้อมาด้วยราคาที่ถูกมากๆ เนื่องจากเป็นของที่ใกล้จะเน่าเสีย เช้าวันรุ่งขึ้น ป้านิดเข็นรถเข็นหมูปิ้งไปจอดขายแถวตลาดสดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ผู้คนที่สัญจรไปมาแถวนั้นก็แวะเวียนมาอุดหนุนบ้าง แต่ยังไม่มากนัก เนื่องจากป้านิดยังไม่มีใครรู้จัก ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาของลูกค้า ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ช่วงแรกๆอาจจะติดติดขัดขัดทุลักทุเลไปบ้าง ความตั้งใจแรกตอนไปซื้อวัตถุดิบ ป้านิดตั้งเป้าไว้ว่าแค่หมูกิโลครึ่ง แต่เพราะความโลภและความไม่ประมาณตน เห็นแก่ของลดแลกแจกแถมที่พ่อค้าขายหมูเสนอมา จึงได้หมูมา3 กิโลกรัม แต่ขายได้แค่เพียงกิโลเดียว หลังจากที่ตลาดของกินช่วงเช้าเริ่มวาย แม่ค้าต่างๆก็เริ่มทยอยกันกลับ เพื่อไปเตรียมของสำหรับการขายรอบเย็นต่อไป ร้านอื่นๆขายกันจนหมดเกลี้ยง หรือบางร้านอาจจะมีเหลือบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่ได้มากมายอะไร แต่เมื่อป้านิดหันกลับมามองของตัวเอง น้ำตาแทบตก หมูที่ยังไม่ได้ปิ้งอีกตั้ง2 กิโล ร้านแล้วร้านเล่าเข็นรถเข็นของตัวเองออกจากตลาดกันไปทีละคัน จนป้านิดเป็นร้านสุดท้ายที่ยังคงไม่ขยับไปไหน แกยังคงนั่งขายอยู่ที่เดิมอีกพักใหญ่ แต่ก็มีแค่ไม่กี่คนที่เข้ามาอุดหนุน สุดท้าย แกก็ต้องจำใจเข็นรถเข็นกลับบ้านด้วยสภาพคอตก หลัง4 โมงเย็น การค้าขายรอบใหม่ก็เริ่มขึ้น รถเข็นมากมายเริ่มมาตั้งขายของกินกันอย่างคึกคัก ป้านิดเองก็เช่นเดียวกัน ช่วงเย็นลูกค้าจะคึกคักมากกว่าช่วงเช้า เนื่องจากตอนเช้าทุกคนต้องรีบเร่งเพื่อแข่งกับเวลา แต่หลังจากเลิกงานทุกคนจะคิดถึงเรื่องกินเป็นส่วนใหญ่ แต่ละร้านจะมีลูกค้าไม่ขาดสาย และร้านของป้านิดก็เช่นเดียวกัน เริ่มมีลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้น เนื่องจากร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งมีแค่ร้านนี้ร้านเดียว จึงไม่มีคู่แข่งให้ต้องหนักใจ มาตอนนี้ป้านิดเริ่มยิ้มได้ เพราะหมูปิ้งเริ่มจะเบาบางลงทีละนิด คาดว่าไม่นานน่าจะขายหมด เมื่อถึงเวลาที่ต้องเก็บร้านกลับบ้านกัน ป้านิดเช็คหมูที่หมักยังขายไม่หมด แต่ก็ถือว่าขายไปได้มากเหมือนกัน ส่วนที่เหลือน่าจะสักประมาณครึ่งกิโล บวกกับหมูใหม่ที่ซื้อมาเพิ่มอีก2 กิโล ก็เท่ากับตอนนี้มีหมูรวมน้ำหนักเป็น2 กิโลครึ่ง ในตอนแรก ป้านิดค่อนข้างจะหนักใจอยู่ไม่น้อย แต่หลังจากตลาดช่วงเย็นผ่านไป ก็ทำให้ความกังวลของแกเบาบางลง หลังจากกลับไปถึงบ้าน ป้านิดก็หั่นหมูหมักเครื่องและเสียบไม้เหมือนเช่นเคย หลังจากนั้นเอาทั้งหมดไปแช่ตู้เย็น โดยไม่ได้เช็คหมูเก่าที่ขายไม่หมดว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือควรจะต้องแยกออกมาดี ซึ่งจริงๆแล้วของขายที่เป็นของกินควรจะต้องสดใหม่ จะได้ทั้งรสชาติที่ดีและมีคุณภาพมากกว่า แต่ด้วยความโลภและเห็นแก่ตัว ป้านิดจึงไม่ได้ใส่ใจจะตรวจตรา แต่เลือกที่จะหยิบหมูที่เหลือไปวางรวมไว้กับหมูที่เพิ่งจะหมักใหม่ในวันนี้ เช้าวันใหม่ ป้านิดก็ไปขายหมูปิ้งที่ตลาดเช่นเคย แกจัดแจงเอาหมูเก่าครึ่งกิโลมาปิ้งขายก่อน สีของหมูเริ่มเปลี่ยนเป็นคล้ำเขียวนิดๆ แต่ถ้าดมใกล้ๆก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นอ่อนๆ แต่ด้วยกลิ่นของเครื่องเทศที่ใช้หมักหมูค่อนข้างแรง จึงสามารถกลบกลิ่นหมูที่เริ่มเน่าเสียไปได้พอสมควร หลังจากที่ปิ้งจนสุกแล้ว ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หากใครไม่ทันสังเกตก็คงจะไม่เอะใจ วันที่สองในการขายก็ผ่านไปด้วยดี ป้านิดเริ่มเล็งเห็นอนาคตที่สดใส ร้านหมูปิ้งเริ่มเป็นที่รู้จักของลูกค้า สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ รสชาติที่นับว่าอร่อยพอใช้ได้ ถูกอกถูกใจของลูกค้าเป็นจำนวนมาก ผลพลอยได้มาจากที่แกเคยทำงานเป็นผู้ช่วยในครัวมาก่อน ได้เรียนรู้เคล็ดลับการทำอาหาร และสูตรอาหารจากพ่อครัวมาไม่น้อยเลย จากที่ป้านิดเคยซื้อหมูวันละ 3 กิโล มาตอนนี้เพิ่มเป็น 5 กิโล เพราะจะได้หมูในราคาที่ถูกลงกว่ามาก ถึงแม้ว่าคุณภาพหมูที่ซื้อมาจะไม่ได้มาตรฐานก็ตาม แต่แกคิดว่าลูกค้าไม่มีทางรู้หรอกว่าเป็นหมูที่เริ่มเสื่อมสภาพแล้ว แค่หมักหมูให้ถึงเครื่องก็สามารถกลบกลิ่นได้ แล้วอีกอย่างก็ยังไม่เห็นมีใครมาโวยวายเลยสักคน ต้นทุนที่ลงไปก็ถือว่าต่ำ แต่ได้กำไรเน้นๆเนื้อๆ มีแต่คนโง่ซื่อบื้อเท่านั้นล่ะที่ไม่เอา นี่คือความคิดของป้านิด ผ่านไปหลายเดือนที่ป้านิดยังขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง และยังคงใช้วิธีการเดิมๆไม่เปลี่ยน แต่อย่าลืมนะคะว่า ความลับไม่มีในโลก จะช้าจะเร็ว เรื่องที่ปกปิดเอาไว้ก็ต้องมีคนรู้เข้าสักวัน และวันนั้นของป้านิดก็มาถึง เย็นของวันศุกร์ ป้านิดก็ออกไปขายหมูปิ้งตามปกติเฉกเช่นทุกวัน และตอนนี้ป้านิดก็มีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นมากมาย อาจจะด้วยข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นอาหารที่ทานง่าย จะทานเล่นเป็นอาหารว่าง หรือจะทานเป็นอาหารหลักในมื้อที่ต้องรีบเร่งแข่งกับเวลาก็ดี และอีกอย่าง แถวที่ป้านิดขายก็ยังไม่มีใครทำ จึงไม่แปลกที่จะมีลูกค้ามาอุดหนุนเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ถึงแม้จะมีบางคนอาจจะมีเอะใจบ้างเรื่องกลิ่นของหมูปิ้ง แต่ด้วยรสชาติการหมักด้วยสูตรที่อร่อยของป้านิด จึงทำให้คนตัดความสงสัยนั้นออกไป ถือเป็นความโชคร้ายของป้านิด และนับว่าเป็นความโชคดีของลูกค้าทุกๆคนที่ชอบทานหมูปิ้งของป้านิด วันนั้นมีน้องนักศึกษาสองคนที่อาศัยอยู่ในห้องพักแถวนั้นเดินผ่านมาพอดี สองคนเห็นว่ามีร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งจึงเดินตรงไปในทันที ในตอนนั้นน้องๆเห็นว่ามีคนอออยู่หน้ารถเข็นเต็มไปหมด สองคนก็เลยอ้อมไปยืนอยู่ด้านข้างแทน ระหว่างที่ป้านิดก้มลงหยิบหมูที่อยู่ในกล่องโฟมเพื่อมาย่างเพิ่ม หนึ่งในสองของนักศึกษาตาดีไปเห็นเนื้อหมูที่ควรจะมีสีสด ถึงแม้จะมีสีเครื่องหมักที่ทำให้สีของหมูเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็คงจะไม่ใช่สีช้ำคล้ำไปทางเขียวหรอกมั้ง คนที่เห็นก็สะกิดให้เพื่อนดู เพื่อช่วยยืนยันว่าสิ่งที่เธอเห็นและคิดนั้นไม่ผิดพลาด และคำตอบก็คือ ใช่ ทั้งสองพยายามเพ่งดูตามไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ป้านิดก้มไปหยิบหมูอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเธอได้แอบถ่ายวิดีโอบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ตอนแรกก็พยายามมองโลกในแง่ดีว่าอาจจะแค่ไม้สองไม้ที่เป็นแบบนั้น แต่ไม่ใช่เลย ยังมีอีกหลายไม้ที่เป็นแบบเดียวกัน เพื่อนที่เห็นคนแรก แกล้งทำของตกไปใกล้ๆกับกล่องโฟมที่เป็นที่เก็บหมู เพื่อที่จะพิสูจน์กลิ่นใกล้ๆว่ามีกลิ่นเน่าเสียของเนื้อหมูหรือเปล่า และก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ก็อ่อนมากๆ จะมีกลิ่นของเครื่องหมักที่แรงกว่า แต่ถ้าดมใกล้ๆ และคนที่มีสัมผัสการดมกลิ่นที่ดี ก็จะสามารถแยกกลิ่นได้ เมื่อทั้งสองคนแน่ใจแล้วว่า สิ่งที่พวกเธอสองคนเห็นนั้นไม่ผิดแน่ จึงได้แอบสังเกตการแบบเดิมอยู่หลายครั้ง และทำทีว่าเป็นลูกค้ารอซื้อหมูปิ้ง แต่ทั้งสองจะเข้าไปช่วงที่มีลูกค้าเยอะเท่านั้น เพื่อสะดวกในการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน 3 วันที่ทั้งสองทำแบบนั้น และพวกเธอก็แน่ใจแล้วว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ป้านิดจงใจและตั้งใจเอาหมูที่เริ่มเสียแล้วมาขายให้กับลูกค้าจริงๆ พวกเธอก็เลยนำเรื่องทั้งหมดนี้โพสต์ลงโซเชียลในนามผู้หวังดี หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวก็ได้แพร่กระจายไปเป็นวงกว้าง คนในละแวกนั้นก็ได้รับรู้ข่าวสารนี้จากการที่หลายๆคนได้ช่วยกันแชร์ ลูกค้าที่เคยอุดหนุนหมูปิ้งของป้านิดก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมว่าเป็นจริงดังเรื่องที่ได้รับรู้มาหรือเปล่า และสุดท้ายหลายๆคนที่เคยสงสัยถึงกลิ่นแปลกๆของหมูปิ้ง มาตอนนี้ก็ถึงบางอ้อ เพราะป้านิดเอาหมูเก่าที่เริ่มจะเน่าเสียแล้วมาปิ้งขายนี่เอง ลูกค้าที่เคยมาอุดหนุนอยู่เป็นประจำก็เริ่มหายไปทีละคน จะมีบ้างก็ลูกค้าขาจรที่ยังไม่ได้รับรู้ข่าวสารเหล่านั้น จากที่เคยขายได้วันละหลายกิโล มาตอนนี้แม้แต่กิโลเดียวก็ขายไม่หมด เพื่อนๆที่เป็นแม่ค้าด้วยกันก็พากันถอยหนี เมื่อก่อนจะพูดคุยทักทายกันอย่างสนุกสนาน มาตอนนี้ไม่มีใครอยากจะสนทนาด้วย ป้านิดแปลกใจว่าทำไมดูทุกคนเปลี่ยนไป ด้วยความสงสัยจึงเดินไปหาแม่ค้าร้านส้มตำ ซึ่งเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาที่สุดในบรรดาแม่ค้าทั้งหมด แต่คำตอบที่ป้านิดได้ยินถึงกับตกใจหน้าซีดเผือด ตบท้ายด้วยประโยคที่ว่า ต่อไปไม่ต้องมาทักหรือพูดคุยกับเธออีก เพราะไม่อยากให้ลูกค้าคิดว่าเธอจะมีพฤติกรรมแบบเดียวกับป้านิด เพราะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่พูดมากพูดแรง แต่ก็ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร โดยเฉพาะกับลูกค้า ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ และเธอก็ทำอาชีพนี้ด้วยความสุจริตมาตลอด ของที่นำมาทำขายก็จะเป็นของที่สดใหม่และมีคุณภาพทั้งสิ้น ไม่คิดที่จะเอาของที่เน่าเสียแล้วมาทำขาย เพราะนั่นถือเป็นการไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ในที่สุด ป้านิดก็ต้องเลิกขายข้าวเหนียวหมูปิ้งไป เพราะไม่มีลูกค้าคนไหนมาอุดหนุนอีกเลย และเพื่อนที่เคยมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เมื่อทุกคนได้รู้ความจริงก็เริ่มถอยห่างออกไปทีละคน จนในที่สุดป้านิดก็ไม่เหลือใคร เห็นไหมคะว่า คนที่มีความซื่อสัตย์จะมีแต่คนที่เชื่อใจ ให้ความนับถือ ให้ความช่วยเหลือเมื่อเราเดือดร้อน อยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันอดตาย แต่ในทางกลับกัน หากคนที่มีนิสัยคดโกง ชอบเอาเปรียบผู้อื่น คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตน เอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเอง เมื่อใดที่ถูกจับได้ ก็จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ หรืออยากที่จะคบค้าสมาคมด้วย ดังสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน